สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็มาพบกับปีใหม่เนาะในช่องน้องปีใหม่สาวลาวใต้ขึ้นทางหลังครับขึ้นทางหลังอ้น ขึ้นเป็นอยู่บ่ ตอนนี้กำลังสิออกมาหน้าเนาะพี่น้องกำลังสิออกมาหน้ากำลังสิออกกับน้องอ้นเอาสบายดีปะลุงนะ สบายดีสบายดี
สวัสดีป่าลุง
สิออกไปไสสิไปไสมื้อนี้
แล้วก็ก็ไม่พอ
ออกมาหน้าก็อานี่แล้วไปพี่น้องสิออกมาหน้าเนาะ สวยเลยล่ะพี่น้องอีแม่เราออกก่อนแต่สาวเฮาสิขี่รถออกกันน้องอ้น ออกไปหาเห็ดเมนูกินอยู่นะเนาะพี่น้องไปหาเลนเนาะ ไป ใส่หมวกพี่น้อง <laughs> ไปอุ่นไป กอดแอลติด่ะ รถบ่มีเบรกสำได้นี่ กอดแอลเด้อ
เมื่อกี้มีตัวนี้มึงมึง
อ่า อ้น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 
ฮะ
เงิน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  สิบพันสิบพันเงินผู้ใดนี่ อืม ไปเก็บเงินพี่น้องสิบพันกีบ
นี่เหรอ เนี่ยเงินในโต๊ะ
ใส่ถุงไว้ติ
เขาโดนมาเขาเขา มาที่ตรงนี้
กอดแอลแน่นๆรถบ่มีเบรกนี่กอดแอลแน่นๆ กอดแน่นๆอ้น เงียบใส่กล้องนะ เงียบแล้วล่ะ เออ ไปพี่น้อง ออกมาหน้า โอ้รถกระห่างแห้งดีรถคันนี้ ลงดีๆ ม่วนบ่
ไม่เคยใช่
แม่จะมาท่านไหนมา
พอจ้ะ
พอดยังน้ำหลังหอดแล้วพี่น้อง
พอไปทางนี้บ่
เอาถ้าคลิปให้อาเบิ้งอาเสียรถเขาไปจอดอยู่ไหน อู้หน่อไม้ หน่อไม้ลายไอ้นี่พี่น้องข้างใน เอาถ่ายคลิปให้อา มาดิ อ่ะถือกล่องเด้อ ถือถือถือเบิ้งดีๆ ถ่ายเด้อให้มันเห็นอาเด้อ
อืม
ถือดีๆติล่ะถ่ายเที่ยงๆ เออ อ้าวนี่นี่ เที่ยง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 จำหน้าจอน้ำขั้นบ่เห็นนี่เที่ยงเที่ยงจังสิ
อืม
ถือสองมือ เห็นอยู่บ่อาฮะ
เห็น
เห็นอยู่บ่ เหยียบน้ำก็บ่จักเนาะพี่น้องมาแต่เขาเอาเขามาจอดอยู่ข้างในข้างลูกโอ้ยทำไมได้สิว้ายรถรถเฮาล็อกคอได้เนาะพี่น้อง
อืม
ไปเอากุ้งก็มาคือเรียนไปให้อีแม่กินอยู่หน้าเนาะจอดป้าไปนี่ได้พี่น้องจอดป้าไปข้างทางทีละป้าอ้นย่างออกมาหน้าพี่น้องบาดนี้บางอย่างนี่ปีใหม่ขี่รถไปพูนขี่รถไปมันบ่มีหม่องจอดพี่น้องก็เลยเอากลับมาจอดไว้หม่องนี้ซะออกมาหน้ากันน้องอ้นย่าง
ไม่ใช่มาทางนี้วะ
ฮะ
แม่แม่ว่าจะเอาเงินหน้าวะ
แม่เจ้าก็สิออกมาหน้าแหละสมศักดิ์ก็ออกเนาะสมศักดิ์สมศักดิ์ลูกสมศักดิ์สมศักดิ์
มันเอากินมันเอาเจอ
เขาหน้าบ้านเขาเจ้าพี่น้องงามอีดิเขางามเนาะพี่น้องเขาหน้าบ้านปีนี้เขางามอีดิอันนี้เป็นทางทางโป่งเนาะพี่น้องเขาก็นั่งเฮ็ดถั่วยางน้ำมักจับรอดอะละตะกี้แต่ละปีเนาะเฮาได้ย่างโป่งปีนี้สำบายพี่น้องบ่ได้ย่างโป่งเพราะว่าอันนี้บ้านเฮาเก็บเงินกันเนาะแล้วก็เก็บถึงเงินแต่ว่าเงินบ่พอหรอกพี่น้องดาวเอาดาวรถลาวให้รถเขาเจ้ามาถมดินให้ก่อนแล้วก็ติดหนี้ไว้นะพี่น้องปีหน้าปีฮื้อก็จังค่อยเก็บเงินกันจ่ายก็ได้เฮ็ดให้ปีนี้เฮาบ่ได้ย่างน้ำเนาะพี่น้องคูนดินขึ้นสำบายบ่ได้เปียกบ่ได้ย่างน้ำป่งน้ำมันก็ไหลตลอดแต่ว่าหน้าแล้งก็แห้งเนาะพี่น้องเพิ่นเขาจะใส่ท่อใหญ่เนาะท่อหนึ่ง อู้มีหอดกุ้งพี่น้องกุ้งไต่ไต่ขึ้นมาพอกุ้งตัวนี้น้อยดอกสองตัว
ไอ้เปีย
ด้วย
เลี้ยงมันเขาไปอ่ะ
หื
น่ะ มันเขาไปอ่ะตอนนี้ออกมา
ปีนี้ ปีนี้บ่ได้ย่างน้ำป่งพี่น้องสำบาย
นี่นะ อืม อืม เฮ้ย
ไปยัง เอิ้นแห้งๆเอิ้นไหม
อีแม่
เอิ้นอีกเอิ้นอีก
อีแม่ มิน
เราบ่ได้ยินเอิ้นเอิ้นให้เราได้ยินได้ติล่ะ
เอาของนี้
เอิ้นอีกติล่ะให้แม่ได้ยินค่ะ
ไป ยามไปไกลเลย คนนี้
เอิ้นเอิ้นเอิ้น นะอีแม่จักไปใส่ พุ่นพุ่นอีแม่ได้อยู่พุ่น อีแม่มากินทุเรียนมาสิ
แม่
พุ่นเอิ้นแห้งๆ
อีแม่ มากินทุเรียน
พุ่นน่าอยู่ผู้ผู้เอิ้นเห็นหมา พุ่นเอิ้นน่าอยู่ผู้ เอิ้นเบิ่ง
อีแม่
มากินทุเรียนมาสิ
กินทุเรียน ขอหนึ่ง
พูนน่าอยู่ข้างหน้าผู้ เอิ้นเบิ่ง
เดี๋ยวมัน
พูน
แม่ แม่ มากินทุเรียน
เขาหน้าบ้านพี่น้อง ใหญ่เบิดละ ปีนี้ปีใหม่บ่ได้เฮ็ดเนาะแบบว่าบ่ได้เฮ็ดซอยอ้ายเอื้อยนะมีแต่ เอื้อยป๊อกเนาะแล้วก็ไอเวียงน้องอันเนาะเฮ็ดพี่น้องปีใหม่อยู่กรุงเทพ แต่ว่าก็สิออกเงินซอยกันแหละเนาะถ้าอ้ายปีใหม่ซื้อปุ๋ยซื้อหยังปีใหม่ก็สิเอาเงิน ให้ให้แหละเนาะพี่น้องออกกันซื้อปุ๋ยเฮ็ดนาพอได้กินพี่น้องเราบ่ได้ว่าหวังขายดอก นี่ให้นี่แล้วก็ให้นั่นแล้วก็พูดแต่ว่าเฮ็ดบ่ได้เบิดเด้อพี่น้อง เฮ็ดบ่ได้เบิดเฮ็ดน้อยหนึงเนาะเพราะว่า เฮาเฮ็ดบ่ทนหั้นนะพี่น้อง เฮ็ดพอแต่ได้กิน เถียงนา เถียงนาหน่อยเถียงนาเก่า ห้องใส่อีแม่อีกมากินทุเรียนมาสิ เอิ้นสิแม่ปุ้ยบ่
อีแม่บ่กินทุเรียนชี เออ
ถ่ายยังไงมาจังกิน มาพี่น้อง ตำหมักตอง
เหมาะหวาน
เหมาะเด้อ
โอ้ย อะหยัง
เฮ็ด ได้เฮ็ดเพิ่งสองสามดอก
น่ะออกเห็นบอกเขาว่า
ใช่ค่ะ
นี่
พอจะไปให้เออมันจะออกแล้วนี่
ใช่ค่ะ อะไรไปหาปะ
ออกแล้วนี่
นี่ดิ
ไปล่างอยู่หัวเห็นวะค่ะ
เออนี่ได้ในกอไผ่เฮานี่ไหมโดย
เอาอันอัน
เออมองน้ำท่วมบ่เทิงบ่จักมันจังออก
โดยโดยโดย
เห็นบ่อันนั้นตีนรถนะ
บ่ได้เอามัมมาลูกหลา บ่ได้เอามัมมาพ่อ
หันเอาเอาบักทุเรียนให้มันกิน
เนี่ยตีนี่นี่มันหากะออกนี่นี่
อืม
นี่
อืม
อุ้ยในกอไผ่นี่เฮ้ยจักกะว่าเฮ็ดออกว่าจักเนาะ
เดี๋ยวเขาจะไปหานะ ตาไป ตามมา
ถ้ากินตำบักตองมาดิจังไป
เออพอดีเด้อ ตามเดี๋ยวพอดี
ตำแล้วพอดีมาเนาะ
โดย
หาส่องก่อน
โดย บ่ได้เอามาอีพ่อ
พี่น้องตำบักตองกินอยู่นะ
อดเอา
ของแซ่บ บักตองบ้านเฮามันสมเลยบักตองลาว
เลยได้เข้าไผ่เฮานี่มันมากออกแล้วมันออกเรื่อยๆเรื่อย
มันเหมาะสำหรับ
ก็จะใช่อีกบ่
ๆเออนี่ก็สำคัญ
ที่ว่าน้ำบ่สวมมันสูงเลยเนาะ
หันแหละมันออกแต่หม่องมันบ่ท่วมบ่เทิงหัน
แม่นเลยมันสูง
แสดงว่ามันสิบ่ออกแถวนั้น
มองน้ำท่วมบ่ออก
เฮิงผู้ใดมันจังสิออก
เออ
เป็นรายอาทิตย์เป็นเดือน
แล้วออกแต่ทหารภาษา
นี่มองนี่ก็น้ำท่วมได้เนาะ
รวมเบิด
บ่ออกพอ
มันบ่ออกมันบ่ถ่วมแต่พ้น บ่จะเอา
คันวงได้แฉะๆบ่ออก แฉะเกิน
มาพี่น้องสิตำบักตองกิน อืม แผลห้อยตาเศร้าบวมแน่ละเด้อพี่น้อง สิตำแซ่บๆโลด ตอนท้ายอินว่าสิตำบักหุ่งพี่น้องเอากุ้งกับปลาหมึกมาเลยว่าสิให้ เอาใส่ยำซะ ให้แกปอกเฮ็ดยำเนาะพี่น้องเฮ็ดยำ เฮาก็สิกินตำบักตองพี่น้อง แซ่บๆโลด
ไปติดเด้อเด้อ จะสิ อันนี้ยัง
ต้มมะเขือดินก่อนบ่หรือสิ ต้มมะเขือดินก่อนแล้วเพื่อสิอันนี้กินอันนี้แล้ว
ยำก่อนก็ได้บ่
กินอันนี้ตำอันนี้แล้วจังยังกินตำหมักอันนี้แล้ว สิตำใส่ซ้ำได้พี่น้องสิตำใส่โคกก็ต้องสิตำใส่ซ้ำ
น้องพี่ว่าพี่น้องพี่
ว้าย
มาพี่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 แม่ที่ที่เบิร์ดค่ะโอ้ยเดี๋ยวเขาก็เขาก็เอาเส้นลงไปข้างล่างก็ตัวดำ
ให้แล้วว่ะ
ไหนเด้โอ้ยฮันเดเสียงมันก็ฮู้อยู่โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งอยู่เบิ่งอย่าให้ติบ่ะมันบ่น่าหักอย่าให้อย่าให้โอ้ยมันเป็นจังหน่อยเป็นจังหน่อยให้ดูมันบ่น่าหักฮะเป็นหยังฮะมันบ่ได้แม่ก็ลืมลืมว่าน้องหันเข้ากินมั่งแล้ว
มาพี่น้องตำใส่โคกแล้วก็มาใส่ซ้ำเนาะ
โดยโดยโดยเมื่อเมื่อจังกินเนาะ
เพราะว่ามันมันสีบ่พอ
ไปไปเมื่อจัง
บ่พอโคกโคกหน่อยได้พี่น้อง
อืมเมื่อเมื่อ
แล้วก็มาตำใส่ซ้ำแบบใส่เครื่องปรุงต่ออืมขย้อนตำยังน้ำลายแตกน้ำปลาไปเลยพี่น้อง
หืม เออเออจะให้พอมือเอามัมให้ไปซื้อเอากล่องเอาเนาะซื้อเอากล่องมัมเอาเนาะ
ปลาแดก
โดยอืม
เป็นนัวพี่น้องเสียดายนัวได้กินได้ได้กับบดีเด้อพี่น้องเป็นนัว
ถ้าแม่จะให้กินบ่ทุเรียนกินบ่ทุเรียนซื้อ
เด้โทเดียนในถุงนี่เอามาให้อีแม่แบ่งเอาไหม
ซื้อมัมฮะซื้อลงมาซื้อซื้อซื้อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะเราให้จังเมื่อมาซื้อขนมมากินเลย
อยากคัดมีแม่หันอยากคัดถ้าบ่มีแม่ให้แม่นเด่นอยู่หันได้โทรศัพท์เบิดมื้อก็บ่ได้กินนมกินแต่ข้าว
โอ้ยพอได้เย็บว่าแล้ว
มาซิมมั้งอืม
สบายดีพี่น้อง
เห็นอยู่บ่ล่ะน้ำลายแตกน้ำลายแตน
แล้วถ้าบัว
เบื้องนี้พี่กะมี
จางไงเนาะ
เขาว่าขายปลาแหลกบาทเท่าก็น้ำตาลนิดหนึ่ง
อืม
เนาะ
น้ำตาลนิดนึงไปไหนก็อ้าวกูเอานอกจอดบ่โหคือเลยลายแต่บัน
โง่ไปถือ
สองตอนผู้ไหน
จะอยู่ตอนเดียว
ตัวหนึ่งจังมันถิ่มอยู่ใส่
อยากโง่ไปก่อ
ปลดแล้วบ่
ตายไม่ได้จะสะสามตัว
ตายไปสามตัว
บ่เห็นเห็ดต้นขนาดท่วมเด้
มันบ่ออกนะ
เป็นเดือนพูน
มันหันมันสูงมันถ่วมน้อยนึงมันก็บก
เป็นเดือนหรือว่าหลายอาทิตย์
เห็ดจังไดสิได้จักหน่อยว่าว่าน้ำปนกันนี้เนาะ
ผมใส่แกงมาใหม่ใส่ผักนิดหน่อย
เฮ็ดเผิงก็แซ่บอีหลีแหละ
ดอกแข็งๆเนาะ
ยำกึบกึบ
อยากกินกับแซ่บอืมพี่น้อง
แกงก็แซ่บ
ผักกระแยงดิเนาะมาอยู่
อืม
จังไดเข้มนัวจาง
มีผักขะแยงบ่
ขายังพอดีบ่
พอละ
พอเลยเนาะ
อืม
ปรุงได้สิเป็นยังไง
อืม
มามามาเร็ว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 
อืม
เก็บน้ำต่อแล้วกัน
โอ้ข้อยทันได้กินข้าวบ่กล้ากินดอก
อันถ่ายคลิป
แซ่บบ่เนี่ยใส่ชิม
แซ่บ
อืมแสบท้องโหลดอันเลยมาท่านได้กินข้าว
มัน
แสบท้องมาท่านได้กินข้าว
พี่น้องเอ้ย
กินข้าวบ่ครับ
อืม
เป็นยังไงจังบ่กิน
แค่บอก
ครับ
มัน
กินกินข้าว
มาเด้อแม่
เผ็ดอยู่บ่
อีแม่กินบ่ได้ดอกอีแม่
เผ็ดอยู่บ่
เผ็ดอยู่
อืม
กินบ่
กินโลด
อืม
ถ่ายคลิปให้นายที่คันบ่กิน
ไล่แตกแต่บ้านเนี่ยพอขายลูกศิษย์
อืม
อยากพอ
อืมอย่างของเขา
จวดจวดพี่น้องขอยเห็นเขาลำคายังน้ำลายแตก
เขากินแล้วเขามีเวลากินนั่น
ขั้นตำแท้ๆเนาะเขามีเครื่องครบนะเขาใส่บักเขือคืน
อืม
เขาจะแย่งยุบ
บัดมาบ้านนี่บ่เห็นสิอยากมามึงเฮ้ยข้าวค่ำโทรศัพท์ก็เบิดแบตก็เด่นเซยอยู่
บ่มีพ่อบ่มีแม่เฮ็ดจั่งใดซะสิคัดอีสังบ่มีพ่อบ่มีแม่
อยากกินมั่มอยากกินมั่มแล้วพอ
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อมากินตำหมักตองแซ่บอีหลี
มักตองบ้านเฮามันสมเนาะมันแซ่บเนาะ
อืม
มักตองเพิ่มๆได้ตำแซ่บอืม
อย่ามั่มบ่
เมื่อติ มากินอยู่บ้าน
อยากเปิดเสียงโทรศัพท์ขึ้นดังๆก็บ่จักอืมกินได้มันก็
บ่หานเกินข่อยได้ไงติดคอตายได้
ไหนไง
บ่กลืนหรอกพี่น้องขอได้มา
ก็จะว่าตำใส่กระบุกกระแสบ
ของบุกขอเห็นอยู่ตอนมา
ตำใส่กับหมก
อืม
บริษัท
เอาไปตัดเอา
มองจอดรถค่ะมาขอจอดรถจ้าไกลมากหน่อยหนึ่งค่ะ
อืมเอามันตำใส่บักตอง
พอแล้วปิ้งกุ้งพี่น้อง
ถ่ายข้างคือดินโตเด้อถ่ายโตโตข้างคือดินไว้เด้อ
จะถ่ายคลิปตกมันนั่นเลยถึง
ตรงตัว
สิไปหาหน่อไม้เด้ออีกแล้วจะหน่อยสุกเด้อเด้อโอนเพิ่นเมื่อบ้านพี่น้องเพิ่นสิบ่ได้กินปิ้งกุ้งแล้วบัด
มันหัน โลกว่ามันเพียงสามวันไหนมันเล็ก
เขาบอกว่า
ดูหันเขาหันบ่ได้คือเจ้า เจ้านี่ห้องแห้งกับบ่มีบอนสูงบอนต่ำของปูเพิ่นกับบ่เป็นเขากวนให้มันเที่ยงมันก็เสมอจะบ่เบิ่งบ่หน้าบ่ผ่านแล้วเป็นน้องเขาก็กวาดสูงใส่
แบบนี้ก็ได้หลายเลยแหละอันนี้เนี่ยมึงแต่มองเคี้ยวองทุมทีทีไปลุกเอาแล้วเขาก็มา
ว่ายังมันขึ้นกับคน
อันนี้บ่เว้าดอกเฮ็ดกระด้างกระดาษ
เขาก็มาจบจบ
มันขึ้นกับคนไทยคนขาด
อืม
เอาอิหยังเอามือ
กาดไทยก็คือกัน
เอามือให้บ่กวดเอาไม้ให้บ่กวด
เออ บ่แม่นสิเป็นหญ้าหยีพ่อหลายบ่อนเอาเจาะไอ้แจะน้อยเดียวมันก็อันนั้น
โอ้เฮ้ย
อันเอา ยินถึงแม่
โอ้ยกูอิ่มนะ
บ่เป็นใหญ่จะได
เอากินเลยไผสิกินก็กิน
จะบ่เบิ่งบ่ตอนอันน่ะซะก็มันคนละอันนั้นกันเลย
พี่น้อง
ตอนตอนขาดแล้ว
ตอนขาดแล้วฮะ สิบ่เอาอันนั้นผู้ว่าขุดเอา
เขาขาดบ่พี่อ่ะ
จะก็เอาไม้ไปกวดอีก
สิบ่ กวดบ่ลงมันต่างกันแฮงระดับบ่เชื่อ
อืมแล้วคนขาดกับขาดบ่เป็นมันทอกันนะ
อืม
ได้อยู่ดอกสามสี่สิบสอง
มันกุ้งพี่น้อง
มาทวงก็ได้ละเรื่อง โอ้ยถ้าสมศักดิ์อ่ะอ่ะนอนเสืออยู่สมศักดิ์มัน
อืม เดี๋ยวเสียงรถมาแล้วบ่จังค่ะ
<laughs> มาค่ะ
มาทางไหน
มาจอดรถอยู่ฝากนี่บ่จ๊ะ
มาได้ซะบ่ ถามได้ซะบ่
ข้ามบ่ได้
ตามก็ยังเอา ก็ยัง
ยังเอาก็เพียงแอวไปแล้วเพียงเอิกไปแล้ว
เลิกน้องหมองป้าปีนะมากับอรุณจุดสิจุดชีวิตหัวตาอย่างหัว
มาอดมันจื้อได้ แม่แม่เด้อันเล็กของมักกับแม่ปอก อันเล็กเล่แม่ของมักกับแม่ปอกมันสิเสีย
เออ เอาตอนนั้นตอนนั้นเด้เพิ่นเห็นปิงจับข่อยเด้ข่อยสิลงหมองนั้นมันยังจืด
หลังจากเฮากินกุ้งแล้วเนาะพี่น้องกินกุ้งแล้ว สิมาลงสามหน้าก็พี่น้อง หน้าอันพอสามเลยแหละ นี่มองได้มันทีๆจะสินี่เฮาก็สิโลกออก โลกออกไปสามมองมันห่างๆ เฮ็ดหน้าว่านนี่ก็เมื่อยซ้ำกันก็เฮ็ดหน้าดำเลยพี่น้องเพื่อเพื่อหากลัวอีกบ่จัก
ที่ดีเลยบางคนเขาเจ้ายังว่า ขี้ข้านสามเขาว่า
เฮ็ดหน้าดำเฮาดำเธอเดียวแล้วเลยเนาะ
อืม
เฮ็ดหน้าบ้านที่เพื่อเฮาสิมางมบ้านมางมสามอีก
เฮ็ดหยัง อิหยังก็เอาเลยใช้ไปใช้
น่ะ หากมัน หากมันอันนี้ กะอันนี้
ขาดหัวโขง
หากมันยาวปลาไปหึงแห้งหากยาว
ไปเฮ็ดหยังอยู่หน้าช่วยอีก ย้อนตกดูมา มาก่อนยังบ่วะ บ่ อันพวกมันสิออกมาจั่งออกมาส่วนพวกมันอยู่กรุงเทพออกมาน้ำน้ำไปเลย
โอ้ย
สิเอาข้ามฟาก
ค่ะ น่ะ เออ
ขาดเนาะ
ค่ะไปเลย
ขาดหัวคอ
ข้ามไปสงกรานต์ ข้ามได้บ่ ข้ามไป
ก็อันนี้โรคหยาคือหยังเขานี่ แต่ว่าหากมันลายค่ะไม่ได้มันใหญ่ค่ะ
ว่า
มันแตก แตกกกแตกกอค่ะนะ
บ่ทำได้บ่ ว่าบ่ตกเด้
หากมันลายมันดูดซึมอาหารได้ดี
หายโลดแหละ คือว่าไปข้ามคำหยาด
<laughs> ลกเอาที่ที่จะสินี่พี่น้อง
ไปนั่ง โอเค ไปนั่ง
แม่เราจม คนไทยกับคนบ้านมันพอกันนะวะ
เอาไปยังล่ะรถ
มันบ่จักโท
ซ้ำนี้ก็เอาแล้ว พอได้กิน
ซ้ำนี่แล้วมันสิได้
ไปไปจังออก ดี แนวมาหาแนวมาเฮ็ดกิน
อือแม่นอีดีแล้วหายาว
หาแนวมึงบ่
หากมันยาว
กินมาโลดหาแนว
บางนาทีดึงขาเออ ปักห้อยมือนะเด้อ
นี่
ไม่ได้ดำ
กินมาโลดกินมาโลด
กินกะ
จักมื้อมาดินนาสินะไอ้ดินนา
ปักหมองมันไปสิ
เอา เอาแต่ที่มันเอารถออกมาก็ เออไว้ซะนี่ล่ะไว้จั่ง จั่งมื้อหน้า มันว่าง ออกมาดิ
ให้นี่นี่ส่งสีงามให้ งามก็หมู่ เออ
ให้แน่ก็หมู่
เสียดายแต่เห็นว่าปีบางทีเฮาบ่ได้ดำเอาเนาะ อืม ให้นี่ส่งสีงาม คุณมันโหเบิ่งแต่มันเดือง
หนังอะไรชิมะ
แท้บ่กิน
ใส่กุ้งหาใส่แบบบ่กินกุ้ง
กับไปฉียัน
ใส่เป๊ปซี่ไปกินเลยติ
เอ้ยแบบสิข่อย
กินแน่กินแน่เป๊ปซี่ฮะ
ว่า ไปสิบะซะ
อาชีพแน่มะ ข้าจะกินกุ้งข่อยฮะ
เอ้ยอีหยังเฮ้ย ไอ้ขัว อีหยังไง เฮ้ยอีหยังไง